นะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ ผมมีอีก เหรียญ ที่กำลังร้อนแรงครับ รุ่นแรกมีกิน ไม่รู้สิ้น หลวงพ่อสง่า วัดเขาไม้แดงชลบุรีครับ เพิ่งปลุกเสก เสกอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาครับ ไม่มีเวลา ลงคลิปครับ วันนี้ก็ มาเอาให้ชมจาก ไม่มีเนื้อบนบนครับ เนื้อบนบน ไม่มี ราคา ไปไกลครับ ตามงบครับเนื้อล่างๆครับ ทางผมครับ ไปดูรายการที่สิบสองครับ คำว่ารุ่นแรกนะครับ ไปจองที่วัดไม่ทันครับ นี่ครับรายการนี้ราคาจองสองร้อยห้าสิบครับ วันนี้ไปพันห้าพันหกแล้วครับ มีกินไม่รู้สิ้นครับ นี่ครับ กำลังมาครับ หน้ากากทองทิพย์ครับ รายการที่สิบสอง ดูเลขโค้ดครับ หกเจ็ดสองครับ เหรียญป๊อกคมมากครับ เก็บรุ่นแรกครับ น่าเก็บครับ ผมก็มี ห้าหกองค์ครับแบ่งเพื่อนๆพี่ๆไปหมดแล้ว นี่มีอยู่แค่เหลือแค่นี้ครับหมดมือแล้วครับ พาราสร้างน้อยครับ ในการนี้สร้างแค่ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง เหรียญครับ โค้ดสามหลักครับ เจ็ดห้าสองครับ เดี๋ยวก็ได้รู้จักครับ รุ่นแรกครับ รายการที่สิบสามนี่เป็น รมดำ สีเดิมครับลุ้นหน้ากากทองคำ ทองคำครับ สร้างแค่ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง เหรียญเหมือนกันครับ เนื้อเงินนี่สร้างน้อยมากครับเนื้อเงินนำเลิกนี้ สร้างยี่สิบสองหรือยี่สิบห้าเหรียญจำไม่ได้ครับ เนื้อเงินยาแดงสร้างแค่ร้อยสิบเอ็ดเหรียญนี่ครับ งั้นก็ จุดกรรมการสร้างสองร้อยห้าสิบเก้าเหรียญครับ สร้างน้อยจัดครับ ตัวนี้เอาไว้ลุ้นซีนเดิมครับ คงไม่แก่ครับ น่าเก็บครับเหรียญรุ่นแรกครับ เก็บรุ่นแรกครับ ยังไงก็มาครับ หลวงพ่อ ช่วงนี้ก็ คนแน่นวัดเลยครับ ไม่ได้ กล้องไม่ได้ถือขึ้นมา ลืมกล้องครับ ไว้ทะลุซีนครับ ครับพอได้รู้จักครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ รุ่นไหนใหม่ๆจะเอามาให้ชมครับ ครับขอบคุณครับ ใครอยากได้ฮะ ทักหลังไมค์มาได้ครับ แบ่งปันครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ